ผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมเนาะ
โอ้ยข่อยฮ้อน
ก็เรา เรามาสอบถาม
อ่าข่อยฮ้อน
เกิดอะไรขึ้นครับผม เกิดอะไรขึ้นครับผม
ช่องเปิดสร้างรายได้ไม่ได้
สมน้ำหน้าครับผม
โอ้ย เอฟ ซี เอ้ย มีคนมาสมน้ำหนาฮอดรถ
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าครับผมสมน้ำหน้าครับ
เบิงครับ เบิงเบิง
ส
บ่ได้
มน้ำหน้า
คนกินข้าวกินน้ำบ่ลงมาสมน้ำหน้ากันดิ
ว้ายจอยได้แท้
จ้อยคักๆจ้อย
บ่เป็นหยังข่อยก็อยู่กับเจ้ามันนั่นนี่นะ
ใส่มาเบิ่งด้วยล่ะใส่มาเบิ่งด้วยล่ะมันเป็นยังไง พ่อน่ะนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับแอดชัยเกิดอะไรขึ้นกับแอดชัยนะครับผมเนาะ
เนี่ย มันสิบ่ถึกบ่หนังโซ
บ่บ่เป็นหยัง
บ่
อืมหลังบ้านซื้อ
โอ้ย เนี่ย เห็นไหม
อืม
มันเป็นเหมือนเราตอนที่เราอัปเดตแต่
อ๋อเดี๋ยวมันก็หายหัวหน้า
ไม่ใช่ไอ้นั้นน่ะมันผ่านมาแล้ว
รอบที่สองอันนี้เป็นรอบที่
เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้
อันนี้
สอง
เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ค่ะเนี่ย
มันรอบนี้ มันอัปเดตอะไร handmade handmade อ่ะมันอัปเดต handmade ให้เราเดี๋ยวอีกสองสามอาทิตย์มันจะส่ง handmade มาให้เรา
ไม่ใช่
มันเป็นรอบที่สองเหรอแม่
handmade ต่างหาก
เออ เออเหรอ
แต่อันเนี้ยเดี๋ยวจะให้ดูเห็นไหม ปกติตัวนี้มันจะไม่ขึ้น เมื่อเช้านะมันขึ้นมาว่า เอ่อ มันขึ้นสามข้อนี้มา
สามข้อนี้มันขอ AdSense ใหม่ไม่ใช่เหรอ
ถูกต้องมันขึ้นมาให้เราเห็นไงว่า
เออ
เฮ้ย ก็มันขึ้นมาว่าให้ขอ AdSense
เบิ่งกันยายปาก
ชมน้ำหนา
แต่ว่าเราไม่ต้องไปกรอกมันขึ้นว่าหนึ่งสมบูรณ์สองสมบูรณ์สาม
ก็รอให้มันส่งพินมาให้ใหม่
รอดำเนินการ
รอส่งพินมา
เออ หนึ่งเดือน แล้วจะเอาอะไรกินล่ะครับ
ไปกินมาม่า
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยวคอยเป็นเด็กเซนเป็นเด็กเซนกินมาม่า
ย โอ้ ผมลืมไปครับ
เป็นเด็กเซน
ผมมีเด็กเส้นมาด้วยผมไม่กลัว
เออ เด็กเซนกินมาม่าเอาครับผม
อืม เมื่อวานก็กินก๋วยเตี๋ยวไหมฮะ
เออว่ากันกินก๋วยเตี๋ยวกันครับผม
เมื่อวานกินก๋วยเตี๋ยวครับวันนี้
กินแต่เส้นมื้อมื้อ
อืม
โอ้ยเหนื่อยครับ
อืม
เอฟ ซี เอ้ย
ว้าย
นะยังผมอุตส่าห์อยู่ในรถนะจอดอยู่ไกลๆแล้วมามาจอดนี่ยังมีคนมาตามมาสมน้ำหน้า เอฟ ซี เป็นแต่เอาสักบาทบ่ครับเอฟ
โอ
ซี จัด้การให้ผมเนี่ย
ครับผมโอ้ครับผมโอ้เป็นตาเลียตูนแท
เอ้ อ
เออมามามาปรับใจโอ้นะครับสู้ๆต่อไปนะครับผมเนาะ
ขอบคุณครับ
ครับผมสู้ๆรออีกสักเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนนะครับผม
เออ โอ้ยเดือนเดียวพอเดือนเดียวพอ เดือนเดียวก็หนักแล้วครับ
ครับผมเนาะโอ้
เอาเจ้าอย่าลืมเด้อข่อยยังมีส่องใช้ๆอยู่เด้เจ้า
อืม เนี่ยช่องเจชัย
โอ้ครับผม
เจ้าอย่าฝากมา
ทำไง
ช่องชัยๆไม่ต้องไปดูนะครับผมไม่ต้อง
สนใจ
ถูกปิดอยู่สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
คือมาดูช่องชิดก็ได้ครับผม
โอ้ดูส่องสีกับเบอร์ส่องไซน้ำแน
โอ่้ครับผมก็
สลับกันช่วยกัน
ให้กำลังใจครับผมนะครับผม
ครับ ก็เพิ่งจะโดนเมื่อเช้า
หนึ่ง หนึ่งเอียงก่อนหนึ่งในร้อยล้านดิโอ
หนึ่งในร้อย้ล้านช่องที่โดน
มันมีการมันมีการรี่ restart เริ่มใหม่อีกทีเดียวนี้ต้องขอ
บัว
AdSense ใหม่อีกโอ
ใช่ อาจารย์เสบอกว่ามันคือตัวเนี้ยไม่ไม่เคยเจอ
้
และเพิ่งจะเจอเป็นช่องแรกในในในร้อยล้านช่องอ่ะเพิ่งจะเจอเป็นช่องแรกที่โดนแบบ
อืม อืม
ระวังระวังหัวซ่อง
นี้
อ๋อ
ใดมีรายได้หลายๆน่ะแล้วเขา
คือ น่าจะเกิด
อืม
ก็เขาสิเฮ็ดคือข่อยนี่
เขาเขามอง
เออ
อาจารย์เสบอกว่าน่าจะเกิดจาก เอ ไอ ไปคำนวณเจอเกี่ยวกับรายได้หรือเปล่า หรือว่าเกี่ยวกับว่าคุณลงเอ่อมันคล้ายๆว่าถ้าละเมิดลิขสิทธิ์อ่ะไม่ใช่เขาต้องแจ้งมาทาง Gmail
ละเมิด
อืม
แต่อันเนี้ยน่ะ
ไม่มี
แต่อาจารย์เสกบอกว่ามันไม่ได้ละเมิดที่เขาไปดูไม่มี
อืม
แต่น่าจะเกิดจาก เอ ไอ ไปอ่านอะไรแล้ว แล้วแล้วเขาไปเจออัตโนมัติแล้วเขาหยุดเองอะไรเงี้ยหรือเปล่าเพื่อตรวจสอบก่อน ตรวจสอบช่องอะไรเงี้ย
อืม
คล้ายๆว่ายอดทรัพย์น้อยเป็นหยังคือมีรายได้เกินจั่งซี้
อืม
อืม
นะ
ของข่อยยอด sub หลายรายได้หน่อยๆนะครับพวกเจ้าก็ไปเบิ่งข่อยในเด้อ
บ่
เอฟ ซี เด้ออย่าสิเบิ่งแต่เล่าไหลยอด sub หลาย
โอ้ย
อืม
เดือนละสองหมื่นเนี่ยนะพ่อพ่อก็ยังก็ยังดีกว่าเฮ็ดงานเงินเดือนประจำอยู่หรอก
อืม
อืมพ่อได้กิน
โอ้ยแต่เฮ็ดเงินเดือนประจำข่อยสองหมื่นสี่พุ่นเด้
เจ้าขึ้นได้หลายกว่าข่อยวะ
โอ้ก็ธรรมดาล่ะเนาะ
แต่ว่าอันนั้นเฮาเมื่อยเด้
คนหน้าตาดีธรรมดาครับ
บ่
อืมอืมอืม
อืมอยู่นี่เฮ็ดอย่างดูๆ
ฮะ
เอฟ ซี บางนั่นก็เมื่อวานนี่แล้วตัวจริงก็บ่อ้วนนี่ล่ะ
แมนแมนแมน
อืมโอ้
ข่อยแค่อวบๆพ่อกำลังฟัด
อวบ
<laughs> กำลังเป็นตาฟัด
กำลังเป็นเนื้อเป็นหนัง
แล้วเมื่อคืนได้เมื่อคืนหาช่องไอ้หาหาห้องพักมีว่างอยู่บ่ข่อย
เคยเริ่มต้นใหม่มาสามรอบเหรอ
โอ้ย
หาสามห้องพุ่นเมื่อคืนนี่
ของค่อยเหลือช่องห้องสุดท้ายห้องเดียวที่ค่อยโทรมาจอง
เหลือช่องเดียว
ข่อยหาสามห้องพุ่นแหม
มันเป็นช่วงออกพรรษาแล้วเขามาดูบั้งไฟพญานาค
สามห้องแหม บั้งไฟพญานาคยังมุกดาหารเดี๋ยวนี้
มาขึ้นมุกดาหารก็มีเอ้ย
ไอ้ไอ้ไหลเรือไฟ
ไหลเรือไฟ
เออ
อืม
ท่านอันนั้นบั้งไฟดูที่หนองคาย
เออข่อยบ่ได้มาเที่ยวว่ะ อืม
อ่าแต่ที่นี่เอฟต่างประเทศเขามาเอคนต่างจังหวัดเขาเลยออกพรรษาเลยมาเที่ยวมันก็เลยเต็มหมดค่อยก็เลยได้ห้องหนึ่งค่อยจองไว้
สามห้องพุ่นเนาะบ่
โอ้ยค่อยเข้าไปแล้วห้องเจ้าอะนะ
เกือบได้มานอนน้ำ
เออ
เห็นอะไรเมื่อคืน
ถุงซองนะเจ้าเนาะ
เออ
อืม
<laughs> เกือบได้มานอนน้ำถุงซองนะเจ้าอะ
ห้องคอยก็ โอ้ยเหมือนบ่ออก
อืม
อืม
เตรียมมาได้มามาได้อยู่มุกดาวิวมาได้อยู่แถวๆหอแก้วเออ
น้ำกันไหลมืดขึ้นติ้งติ้งติ้ง โอ้มุกดาวิวนะ เออ
แต่ว่ารีสอร์ทเด้มุกดาวิวรีสอร์ทบ่แม่นโรงแรมเด้
อืม บอกโอ้คนนึกว่าจะพักโรงแรมไว้ว่า
ข้างหลังข้างหลัง
ป้าดพักโรงแรมมุกดาวิว
ข้างหลัง
ว้า
มันจะเป็นรีสอร์ทคืนละสี่ร้อยคือกัน
โอ้ยพอกันอยู่นี่ก็สี่ร้อย
อืม
แอดเปิดช่องใหม่
อืม
ครับ
ได้ชื่อ
อืม
นี่แหละ
มนชัยชาแนล
อืมครับผม
นะครับก็เลย
อ๋อ
ครับผมเนาะโอ้
เอฟซีเอ้ย
เตรียมมาม่าไว้ข่อยลังหนึงเด้อเจ้า
นะ นี่แหละครับเรื่องราวที่เราโดน
โอ้เด็กเส้นครับผมครับเด็กเส้นเด็กเส้นครับผมอย่าลืมนะครับผมมาม่านะครับปลากระป๋องไม่ต้องนะครับผมปลากระป๋องไม่กินครับเขาเดี๋ยวนี้
นะครับ
เตรียมมาม่าเขาบอก
เขาเลิกบริโภคปลากระป๋องกันแล้วครับ
ตอนนี้บ้านติดกันไม่มีอะไรกินด้วยกัน
เพราะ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 ปลากระป๋อง เพราะปลากระป๋องอ่ะไม่มีหัวครับผมอืม
ไม่มีหัวโอ้ไม่กินเนาะ
เออปลากระป๋อง
กินเรากินเส้นดีกว่า
อืมเรากินเส้นเราเป็นเด็กเส้นครับผมอืมนะ
เออเราเป็นเด็กเส้นเราต้องกินเส้นครับ
โอเคนะครับผมก็จังไดก็ฝากให้กำลังใจเล่านี้ด้วยครับ
<laughs> อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันช่องไส้ไส้กับให้เล่าสั่งรายได้อันมีรายได้นะครับจะคนละเดือนละบาทสองบาทกับให้เล่าเลยครับผมเนาะ
ฮะ เอาเดือนละสิบสร้างสรรค์สิมาเดือนละบาท
เออเออสิบบาท
อืม
พ่อได้ซื้อปากกาเอ้ยพ่อได้ซื้อมาม่าครับ
ซื้อมาม่า
นะเดือนละสิบบาทก็ให้เล่าเบิ่งให้เล่ากันนะค้รับผม
โอ ยเนาะ
กับเพิ่นก็ยังมีเพิ่นยังดีนะครับเพิ่นยังมีแบบพ่อประทังชีวิตไปได้นะครับผมค่าซื้อมาม่าแต่ละเดือนนะครับผมเนาะหนึ่งเดือนนะครับหลังจากภูผาแม่นบ่
งาน อืม โอ้ช่องภูผา
เหลือแต่ไส้ๆแม่นบ่อืม
เออใช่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 ก็ถูกปิดตอนนี้สี่ถูกปิดสี่สิบยังยังไม่ฟื้นื
อ่าครับผม อืม อ มครับผมนะครับจังใดก็บ่เตือนครับผม
ครับ อืม
นะ
อ่าส่องใช่ๆนี่รายได้บ่ถึงหมื่นเลย
เออ
อะไรบ่ถึงหมื่นโอ
ไม่ไม่เคย้ถึง
เออ
โอ้
ครับ
รายได้หน่อย
แต่ว่าเป็นตาได้ตนแท
เพราะว่าช่องแชร์มันไม่ค่อยได้มันถูกปิดแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำคลิป
้
ไม่ได้ทำ
speed ลง
อืม
คลิปลงเยอะ
อืมคลิปไม่ลงเยอะ
เออ
เหนื่อยครับนะ
เราส่วนมากจะเน้นช่องภูผา
ครับผมผลสุดท้ายก็คืออันก็สิอยากสิบอกว่าสมน้ำหน้า
โอ้ยเออเอาครับเราเอฟ
อ่าเอฟซีเอฟ
ซี เอ้ย
ซี อันซับพ่อใหญ่ปากแปร
ผมอุตส่าห์อยู่ในรถเลยผมบอกไปข้างนอกก็ย่างตามมาสมน้ำหนาอยู่เนาะอุ้ย
เออ ครับผม ก็นั่นแหละครับผมจังใดก็
มื้อแรกข่อยบ่ให้เจ้าเมื่อน้ำดอก
ฮะ
ข่อยบ่ให้เจ้าเมื่อโกจำปาดงน้ำดอกข่อยข่อยสิล็อกเฮียนเจ้าไว้บ่ให้เจ้าเข้า
โอ้ยขอยบ่ขอยบ่ ขอยบ่เมื่อง่ายดอกจำปาดงเออคนละยี่สิบบ่ละค่อยพ้อกันบัดนี้แล้วพวกเจ้าสิได้พ้อกันอยู่นี่สิบเอ็ดสิบสองนี่บัดนี้ก็สิยาวได้เด้บัดนี้ยี่สิบบ่แล้วก็สิได้พ้อกันบัดนี้
บ่ เออ ยาวเลย นั่นแหละ ก็ไปธุระที่สกลแล้วกลับมาแล้วก็ยาวคันนี้
อืม
ก็สิบสองพรุ่งนี้ไปไปธุระ
อืม
ไปธุระก่อนแล้วก็มันมีเว้นวรรคสองวันก็ประมาณสามพอดีสิบสองสามสิบสี่หยุด
อืม
อ่าปีซ้อน
สิบสามก็วันที่สิบสามมันเป็นวันสำคัญของ
อืม
ของคนไทยทั่วทั่วประเทศทั่วโลกคนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็จะรู้ๆกันอยู่นะ
ใช่ ครับ ครับ
วันที่สิบสามนะครับผมเป็นวันเป็นวันที่ทุกคนแบบใจสลายกันทั้งประเทศ
วันวันหยัง อ๋อ
อืม
ครับ อืมอืมอืม
นะครับผม วันนั้นผมนั่งร้องไห้เลย
โอ้
จริงๆ
นะ อย่างว่า
อืม
ก็อดใจรอ เอฟ ซี
มันเป็นการสูญเสียของคนไทยทั้งประเทศ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นิพาวันบอกชิด
ชิดไป
ปล่อยสักทีดีไหม โอ้จัดการให้ผมแน่ครับ พี่น้องเอ้ย โอ้บอกคิดว่าจะมีคนตามมาสมน้ำหน้าอยู่หน่อยก็ยังมี
ครับผมก็
อยู่หน่อย
บ่เป็นหยังครับผมนะถ้าอีกเดือนหนึงกินมาม่าไปก่อนเด็กเสร็จนะ
โอ้เดือนหนึ่งลูกเปียสามอาทิตย์เลยดิเนี่ย
เข้าใจบ่ อืม
สามอาทิตย์เลยดิ
สิบ่หน้าเหลืองกว่าเก่าบ่แต่ส่ำนี้ก็เหลืองแล้ว
กระสีเหลืองแอแม่หมดแล้ว
มึงขึ้นคอยจะกินข้าวกับกะปิกับพ่อแห้งเลยเด้
โอ้ยกับมาบ้านกับพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยเด้
โอ้กินก๋วยเตี๋ยวกินเส้น เอฟซี
<laughs>
เอาเส้นให้ก็เลยพาไปกินเส้นจริงๆเด้
กัดเด็กเซน เออ นั่นแหละ
โอ้ยคอยเลยย้อมอีหลี
ครับผม ครับ
เดี๋ยวเย็นนี้ก็เหมือนเดิมครับข้าวคลุกกะปิไอ้ข้าวน้ำพริกกะปิ
อืม มาแรกมาริมโขงเนาะ เจอกันที่ริมโขง
โอ้ยเจ้าถามข่อย
ไปกินหยังหน้าเหลืองแอ้แม่อยู่
ข่อยคือว่าเป็นตะไปแต่ลูกเบี้ยข่อยคือไม่อยาก
เอาไปเฮ็ดคอนเทนต์นะเนาะ
แต่น้ำก็กินบ่ลง
โอ้ย
โอ
ข่อยไม่อ้ยากออกไปใส่เลยมือนี่อยาก
กินบ้านกินข้าวกินน้ำจัก
โอ
บอก
้ครับ
คำแต่เช้า
อีหลีเลยข่อย
ผมเนาะ
มา
อยากกลับข่อยอยากกลับไปนอน
อืม มันเมื่อยไปแล้วเนาะ
มันเมื่อยครับมัน
มันเมื่อยอะแบบเคยแบบว่า
เบิดกำลังใจแล้ว
เคยแบบว่ามื้อละหลายบาทเนาะ
อืม อืม
กลายเป็นว่ารายได้เรารายได้หดหายเนาะครับผม จั่งใดก็สู้ๆครับผม
มัน
หดหายเยอะ
มันบ่แม่นมันหดหายซื่อมันบ่ได้จักบาทเลย เงินที่หามาได้น่ะ
อืม
ในช่องภูผามันหายตอนไปเลย
ตั้งแต่เงินที่ทำตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันเนี้ยถูก
มันหายไปเลย
หายหมดเลย
แล้วของเดือนที่แล้วล่ะ
เดือนที่แล้วรับแล้ว
ก็ แล้วแต่ว่า
เดี๋ยวดิ เดือนที่แล้วมันต้องรับเดือนนี้
ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ไหมเพราะว่ามัน
ก็นั่นล่ะมันมันมันหายไปเลย
โอ้
เพราะยังไม่รู้มันจะได้ไหมเพราะ AdSense มันมันไม่มี
ไม่มีเลย
โอ้ โอ้ เป็นช่อง
ก็ยังเสี่ยงอยู่นะเนี่ย
ช่องที่แปลกนะครับ เป็นช่องที่แปลกนะครับ มามาเริ่มต้นแบบว่า
ใช่เพราะว่า
AdSense
เงินเดือนของเดือนก่อนอ่ะ
มันมีด้วยเหรอ คือมีแต่เราไปเปลี่ยนช่องใหม่ แต่เราเอา AdSense เดิมมาใช้ยังได้อยู่
ใช่
ถ้าเรามีสมัคร AdSense ไว้แล้ว
อ่า
ทำไมมันมีแต่แบบ เออว่ะ
เนี่ยช่องภูผากับช่องชัยชัยมันเป็น AdSense เดียวกัน
อืม อืม
แต่ว่าไอเนี่ยยังเปิดการมันเปิดสร้างรายได้ได้ แต่ว่าถูกปิดการมองเห็น แต่ภูผาน่ะ
อืม
ถูกเปิดการมองเห็น
อืม
แล้วเงินเดือนของภูผาเดือนก่อนน่ะ จะต้องมารับเดือนนี้
อืม
มันรับไม่ได้
ใช่
เพราะว่า
มันหายไป
อืม
มันไม่มี AdSense
แล้ว มันหายไป
แล้ว
อืม
แล้ว
ยอดเงินมันหาย แล้วเงินที่ทำมาตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันเนี้ยมันก็หาย
เอายอดเงินก็หายบ่ อื
หายหมดเลย
มครับผมโอ้เนาะครับ
เงินไม่เหลือเลย เงินหายหมดที่ทำมาจากเดือนก่อน
โอ้ครับผม
แล้วก็ต้นเดือน
เฮ็ด
อืม
ทำคลิปจนหน้าเหลืองทำคลิปจนผอม
อืม
อันนี้ อันนี้ไม่ครบ
เงินหายหมดเลยเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมไม่มียอดเงินเลย
อ๋อเอ้ย เฮ้ย หายหมดเลยจริงๆด้วย
หายหมดเลย
หายหมดเลยจริงๆด้วย เอฟ ซี นะครับผม
มีแต่ยอดดูกับยอดชั่วโมงในการดูหนึ่งแสนสี่หมื่นชั่วโมงการดูครับ
อืม อืม มันเหมือนกับว่าเรา มันเหมือนกับว่า
ถูกเหมือน
อืม
AdSense อ่ะ
ถูกปิดช่องไปเลยแหละ
ก็คือมัน AdSense หายไปเลย
อืม AdSense มันหายไป
ต้องเริ่ม แต่มันก็รัน AdSense ให้อัตโนมัติ
ก็ยังมันมันยังไม่แจ้งมา
อืม
ทำเรื่องไปแล้ว
ก็มันสมบูรณ์สมบูรณ์ไปแล้ว แล้วก็มันรอ ทีนี้มันต้องรอพินเนี่ยไง
รอ ใช่ รอถ้าพินมาปุ๊บเรา
อ้าวแล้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 วช่องนี้ไม่โดนเหรอ
นั่นได้ก็นะ
ในเมื่อว่ามัน run AdSense อ่ะ
ไม่โดน ใช่ ไม่โดนก็ยัง
อืมโดนนิด
เอ้า
งงไง
เดียว
ก็ยังบอกว่าหนึ่งในร้อยล้านช่อง
เอ้า อะไรวะใช้ AdSense เดียวกัน
ภูผาชัยกับชัยชัยเอเซนเดียวกัน
อันไหนเปิดก่อนอันนี้
อย่าปากอย่าปาก
ชัยชัยเปิดก่อน
อย่าปากเดี๋ยวเขาจะตกใจเดี๋ยวเขาจะเป็นอีกเขาเป็นเบิร์ดแล้วเขาจะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยเออคอยจะบอกให้
กินเกลือเด้อบัดนี้
เออครับผมนะเดี๋ยวยังเหลือชัยชัยอยู่นะครับ
เอไอเพิ่นแฮงกัดอยู่ เอ ไอ เขายิ่งละเอียดอยู่ตอนนี้
โอ้ยังเหลือชัยชัยอยู่นะครับ เอไอ
อ่า ขนลุกสู้ๆเลยตอนนี้
เกิดใช่ใช่ไปนี่
ตั้งแต่ตั้งแต่
ยังเหลือ
กินเกลือ
แอด
ชัยชัย
เด้อบัดนี้
ชิดมาเนี่ยผมขนลุกยังไงไม่รู้เลย
ยังเหลือชัยชัยอยู่นะเอ่อ เอ ไอ เอ้ย
พอละละ
ครับผมอ่าโอเคครับผมเป็นกำลังใจให้นะอุตส่าห์เอาเพื่อเขาจะเอาให้ขึ้นมาเนาะ
สำนีก็พอแห้งแล้ว ครับโอเคขอบคุณมาก ครับก็รอประมาณเดือนรอดูก่อนครับรอลุ้น
นะก็รอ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 ลุ้นรอลุ้นนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผมเอาสู้ๆนะขายของขายของ
ครับถ้า ครับ ขอบคุณหลายๆครับครับยืมยืมยืมในเรื่องจากสามพัน
หาเงินหาเงิน ขายของหาเงินนะครับผม โอ้ยไปครับผมสัญญาณบดีแล้วช่วงนี้ <laughs> โอเคครับผมก็ให้กำลังใจแอดชัยกันไปนะครับเนาะ
โอเค ครับนะขอบคุณมาก
นะครับก็มาสอบมาสอบถามสารทุกข์สุขดิบแล้วก็สมน้ำหน้าครับผม
สมน้ำหน้า ว่าแล้วไปพอไปลงเหรอเจ้าวะ
โอเค
ครับผม
นะครับก็นะ <coughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ